ไม่รู้เสียงลมเยอะ หน่อยนะตอนนี้ มาแวะกางเต็นท์ก่อน เมื่อกี้ขับรถ แล้วก็ ไม่ได้เอา <coughs> อันนั้นมา เรียกอะไรไม้ติด กับตัวรถอะ <laughs> ไอ้ขายึดกล้อง ก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนขับ พอดีเป็นรถเช่ามันไม่มีที่ยึด ก็ถ่ายบรรยากาศ เล็กน้อยแล้วกัน นี่ผมมาที่ลาน กางเต็นท์ผาแดงชมดาวนะซึ่งตอนนี้ไม่มีใครเลยนะ พอดีเจ้าของก็ไม่อยู่แล้วก็ เราก็ โทรไปจองเอานะครับแล้วก็บอกว่ากางได้เลย นะก็ไม่มีใครสักคนวันนี้ ก็ แต่ก็บรรยากาศดี คิดว่าคงไม่มีอะไร ลมแรงมาก ลมแรง อยู่ริมทะเลเลย เป็นผา ตรงนู้นเป็นแดง เลยน่าจะเรียกว่าผาแดง ลมแรงนิดนึงนะ เสียงอาจจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวผมพาไป ดูบรรยากาศรอบๆก็เป็นที่โด่งดังของ แถว จังหวัด แต่ว่าช่วงนี้มัน อาจจะไม่ค่อยมีคนนอน มา กลาง2 คืนรอดูว่ามีใครมาหรือเปล่า ข้างๆก็เป็นรีสอร์ท เยอะ ก็น่าจะโอเค วันนี้ก็ ถือว่าเฝ้าร้านแทนเจ้าของไปก่อน <laughs> เจ้าของไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน นะไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาด้วย แล้วก็มีห้องน้ำมี ปลั๊กไฟพร้อมน่าจะมีไฟอยู่ มีน้ำไหลแน่นอนเอาบรรยากาศดีนะ ดูไม่อันตรายเท่าไหร่ น่าจะโอเค ถึงจะอยู่คนเดียว เหงาๆหน่อย เดี๋ยว ก็จะพาไปแวะถ่ายตามจุดต่างๆ แต่ว่าทริปนี้คงไม่ได้ถ่ายขับรถได้ดูนะเพราะว่ามันไม่มีที่ยึด กล้องไม่ได้เอามา ลืม ก็เลยถ่ายเป็นช็อตๆแล้วกัน เดี๋ยวผมกางเต็นท์ละ เดี๋ยวถ่ายตอนกางเต็นท์ให้ดูเป็น timelapse ก็ได้ โอเค โอ้โห เมื่อกี้ ลมแรงมาก <laughs> กางเต็นท์เสร็จพอดี ไม่รู้ว่ากล้องมันคว่ำไปตอนไหนนะ ใน timelapse อาจจะเห็น กล้อง มันคว่ำไปไม่ได้ดู เสร็จพอดีครับ เต็นท์ผม ทดสอบการวันนี้ พายุมรสุมกำลังจะมา ดูว่าเต็นท์มันจะอยู่ไหม นี่กางเสร็จเรียบร้อย โอ้ยไม่ได้ปิดเต็นท์ หลังนี้ผมก็เพิ่งได้มาใหม่ ก็ ดีกว่าหลังเดิมนิดนึงนะเป็นของโคแมน ราคาเริ่มต้นเลย 2,500 แต่ก็ดูวัสดุดี น่าจะต้านลมได้อยู่ ปิดหน้าเต็นท์นิดนึง โอ้ย ฝนมาแล้ว เดี๋ยวดูกันว่า จะเปียกไม่เปียกเดี๋ยวผมหลบเข้าไปอยู่ใน นั่นก่อน ขอปิดเต็นท์ไว้นิดนึง โอ้มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว เม็ดน่าจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวได้รู้กันว่า มันจะอยู่ฝนหรือไม่ อย่างไร แต่ผมไม่อยู่ในเต็นท์นะ คือยังเพิ่งกางเสร็จ สดๆร้อนๆเลย นี่พอดีหรือเปล่า ไม่มันจะตึงไปหน่อย ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ ดูพายุไปก่อน แป๊บเดียว มันตึงมากมันขาดหรือเปล่า อ๋อดูซิโอ้โห ดีไซน์มาแบบว่า ไม่เผื่อเลยแต่ผมกางผิดก็ไม่รู้ ข้างหน้านี่มันตึงตึงจัดๆมีเบียดแต่ให้นิดนึง เนี่ยตรงเนี้ย ปิดเต็นท์อ๋อตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่ ยางเลย มันต้องดึงมาอย่างนี้เหรอโอเค ผมปลดยางก่อนเดี๋ยวมันจะขาด ดึงมาแค่เส้นเดียวพอโอเค ก็ปิดเต็นท์เรียบร้อย ลองดูว่า ฝนมันจะ ทะลุหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้มันน่าจะหมุดได้ต่อ2อันนะแต่ผมไม่มีละไม่เป็นไรผมปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ก็เป็นเต็นท์ขนาดนอน1คนนะ มีช่องระบายอากาศ อันนี้ก็เพิ่งกาง ครั้งแรกเลย โอ้ดีมากเลยมันมีตัวค้ำให้ด้วย ขอค้ำแป๊บนึง ดูวิวก่อน นี่มีช่องระบายอากาศ <laughs> เหมือนรีวิวเต็นท์ไปด้วยเลย <laughs> กางครั้งแรกก็ทุลักทุเลนะไม่รู้ว่ามันหมุดอะไรอยู่ตรงไหน แต่ว่าก็น่าจะสมบูรณ์ละ ตอนต่อไปก็น่าจะเร็วขึ้น ตอนนี้ฝนมา เม็ดไม่ใหญ่มากแต่เมื่อกี้ลมตี นึกว่าจะบินซะละครั้งแรก ก็โอเค คิดว่าคงผ่านคืนนี้ไปได้ แต่มันเต็นท์มันพังก็ลงมาอยู่ในศาลา นี่โอ้ฝนมา โอ้ สุดยอด บรรยากาศดีครับถ้าใครไม่กลัวความเปลี่ยวนะ แต่ผมว่า แถวชุมพรมันก็ดูปลอดภัยดีนะไม่ได้มี แบบว่าวัยรุ่นนักเลงว่าโจรผู้ร้าย โอเคถ่ายต่อไม่รู้มันตัดตรงไหนเมื่อกี้ <laughs> แบตหมดเลย ดี พกอันนี้มาด้วย แบตสำรอง เป็นของ เทเลซินแบตราคาถูกนะก็ถ้าใครซื้อไอตัวแบตแท้ไม่ไหว แบตตัวนี้หมดแล้วเมื่อกี้ เกลี้ยงเลยก้อนนึง ผมถ่าย 4K 120 เฟรมเลย กะแบบว่าให้มันดีๆหน่อยเพราะว่าคลิปผมมันเหมือนจะกระตุกกระตักอะตอนนี้มันแพนกล้องอะ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเป็นหรือเปล่า ผมดูในวิดีโอมันชอบเป็นอะเวลาแพนกล้องอะ ก็ จะพยายาม แพนกล้องช้าๆแล้วกันเวลาถ่ายเก็บวีอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันไวไปมันมึนหัวก็ขออภัยด้วยนะเพราะบางทีมันลืมตัวแบบสะบัดกล้องไวๆอย่างเงี้ย ภาพมันจะกระตุกแล้วก็อาจจะทำให้เวียนหัวผมดู คลิปที่ผ่านมาของผมมันเวียนหัวหมดเลย <laughs> ก็จะพยายามถ่ายฟุตเทจให้มันดีขึ้นนะ ก็ อยู่คนเดียวนะวันนี้ ท่ามกลางสายฝนฝนมาแล้ว ไม่มีใครเลย อย่างที่บอกว่า มันก็แลดูน่าปลอดภัยดี เมื่อกี้มีคนผ่านมาคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้นอนที่นี่ ขับรถมาจะหาที่ลงไปในทะเลไปดูแบบ ดินแดงอ่ะมันมีผาแดงอยู่ตรงโน้นใช่ไหมมันเป็นดินแดง โอ้ยฝนตีละฝนตีละ <laughs> ทุลักทุเลจริง ดีนะใช้ GoPro เนี่ยมัน อย่างน้อยมันก็กล้องไม่พัง เราเก็บในรถก่อน แต่ว่าพวกแบตพวกอะไรเนี่ยพยายามอย่าให้มันโดนน้ำ มีเก็บใส่ได้โอ้กระเป๋าผมก็ไม่ได้กันน้ำเท่าไหร่ด้วยเดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อน ดูฝนไปก่อน ให้มันตากฝนบ้าง บางคนก็เอาลงไปได้ดำน้ำโอเคนะน้ำจืดนะ อย่าลงน้ำเค็มนะน้ำเค็มต้องใส่ไอ้นั่น ตัว housing ตัวกันน้ำเข้า ผมไม่ได้เอามาหรือไม่ได้คิดกะลงทะเลอยู่แล้ว แค่ ถ่าย บรรยากาศหน้าฝน ไม่ใช่สินี่มันหน้าร้อนนี่ หน้าร้อนที่ฝนตก ขี้เกียจจะออกไปถ่ายฝนมันตกจริงอย่าไปถ่ายบรรยากาศได้ดูนะ ฝนตกๆเนี่ย <laughs> แต่มันเปียก กล้องมันออกไปได้แหละแต่ว่ามันเปียกเต็นท์ผมอยู่นู่น คนเดียววันนี้เพียวๆ ก็คงไม่มีอะไรละ ฟังผมบ่นเบื่อขวดน้ำอยู่นี่ กีลมมาทีหนึ่งปลิวหมด เดี๋ยวถ้ามีอะไร น่าสนใจได้ถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ตอนนี้ก็ ไม่รู้ไปไหนเนี่ยไปเที่ยวก็ไม่ได้ นั่งรอยาวๆไป <laughs> ฝนตก นั่งเงาๆ ไปละ โห ฝน ตอนนี้ ยังมีในทะเลอีกเพียบนะครับ แต่ว่าก็เริ่มถึงช่วงห่าง ระยะนิดหนึ่ง <laughs> หยุดแป๊บหนึ่งคิดว่า คงต้องหาจังหวะ ชิ่งออกไปหาอะไรกินนะครับยังไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยตอนนี้น้ำหมดอาหารหมดนะ นี่ต้องขับรถออกไปหา ของกินแถวๆนี้นะ เมื่อกี้ฝนลงมาก็หนัก พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เต็นท์เราจะรอดหรือเปล่า <laughs> กางเสร็จพอดีปุ๊บฝนมาปั๊บ ได้ทดสอบ กันจริงๆเลยว่า มันเอาอยู่ไหม เพราะผมไม่ได้ใช้ตัว flysheet นะปกติจะมี flysheet อีกชั้นหนึ่งแยก แต่รอบนี้ก็เอาเต็นท์แบบเพียวๆเลยเพราะมันมี flysheet ของมันอยู่แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะรับฝนหนักได้ขนาดไหน โอ้ฝน มาแบบก้อนเบ้อเริ่มนะครับทั้งลมทั้งฝน มาดูว่ามันจะยึดเกาะ ลมเริ่มมาอีกรอบแล้ว ได้ขนาดไหน คิดว่าเราจะเปิดดูตอนนี้ไหมหรือจะรอเหมือนมันจะมาอีกรอบแล้วฝน เดี๋ยวเราลองมารอ ว่าอีกสักยกหนึ่งว่ามันจะอยู่กันน้ำไหม เปิดไปเนี่ยมันจะแห้งหรือมันจะเปียกไหม ตอนนี้มันจะมาอีกรอบแล้วโอ้มาแล้ว มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มรสุมชัดๆ โอ้ มันทิ้งระยะได้แป๊บเดียว เอาละมาละรอบนี้น่าจะหนักพอสมควรมาดูกันว่ามันจะปลิวไหม ผมยึดไว้เรียบร้อยมานั่งรอเกาะของแถวนี้แหละ เดี๋ยวของมันจะปลิว เปียกหมดแล้วตอนนี้ โอเค รอวนไปฝนมาแล้ว ต่ำๆเลย ไม่มีที่หลบมีแค่ตรงนี้แหละ เข้าไปหลบข้างในก่อน บ้านเขาบ้านเจ้าของในดีกว่า น่าจะ รอดูพายุ สักแป๊บไหม จะล้มไหมเนี่ยกล้อง ลงเลย ผมว่าล้มแน่ลมแรงมาก โอ้โหลมพัดแบบสุดๆ เดี๋ยวกระเป๋าผมจะเปียกหมดแล้วเนี่ยไม่เอาเข้ามา ต้องเอากระเป๋าเข้ามาก่อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อแล้วกันฝนมาแล้ว เอาละรอบนี้มาค่อนข้างหนักเลยผมหนีเข้ามาอยู่ใน <laughs> หน้าบ้านเขาละ บ้านเจ้าของ ในศาสตร์ได้ เปียก ครึ่งตัว แต่อยู่ตรงนู้นไม่ได้ละเมื่อกี้อยู่ตรงนั้น แบบเปียกหมดเลย ต้องหลบเข้ามาข้างในก่อน ไม่รู้มาเที่ยวหรือมาเป็นผู้ประสบภัย <laughs> มรสุมไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้ ก็เป็นธรรมดาของภาคใต้ฝนมันจะตกเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวรอฝนหยุดเดี๋ยว ขอไปหาอะไรกินกัน โอ้โห ผมกำลังจะออกมาถ่ายวิวให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันโอ้โหฝนมาแบบ จอดรถปุ๊บฝนมาปั๊บ นี่ยืนหลบอยู่ใต้หลังคาหอคอยนิดๆหน่อยๆ เอ้ยไม่มีที่หลบเลย หวังว่ารถคงไม่ล้มนะ ผมจอดรถไว้ตรงนู้นนะ ไม่เห็นแล้ว หวังว่ามันคงไม่ล้มนะ ไม่ล้มก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ หลบตรงนี้กำลังดีอยู่ ฟ้าทั้งลมทั้งฝนทั้งมรสุม ชีวิต มาเที่ยวหรือมาทำอะไรวะเนี่ย โอเคก็ได้บรรยากาศอีกแบบ เขาทำถนนอยู่พอดีเลยคนงานวิ่งหมดละ <laughs> เปียกกันหมด ผมก็เปียกทั้งตัวเลยเนี่ย มันกันไป ดูบรรยากาศฝน กระหน่ำ summer sale ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะน่าจะพอได้ยินอยู่มั้ง เน้น โอ้ฝนมา แรงๆในรอบนี้ หวังว่ามอไซค์คงไม่ล้มนะ จอดอยู่นู่น โอ้ช้ำๆเน้นๆมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เดี๋ยวคงจะหมดเพราะลมมันแรงมาก แม้พัดฝนไป ไม่แน่เกินครึ่งชั่วโมง ยืนหนาวเลยทีนี้ เออเนาะชีวิต โอเค กว่าจะกลับมาได้ เปียกทั้งตัว ตอนนี้ฝนก็ได้ทำการ หยุดตกเป็นที่เรียบร้อย สภาพเต็นท์ของเราเป็นยังไงบ้าง โห คล้ำเลย มาดูกันว่ามันจะเป็นบ่อปลาหรือไม่อย่างไร หวังว่าคงไม่กระหน่ำมาอีกนะ ตอนแรกผมจะเปิดเต็นท์อยู่ๆฝนมา ตู้ม เปียกหมด ตอนนี้น่าจะ หยุดชั่วคราวผมว่าคิดว่าคืนนี้น่าจะอีกยาวอีกหนักแน่นอน แต่ถ้ามันไม่เปียกก็ มาลุ้นกันว่ามันจะบ่อปลาหรือเปล่า <coughs> เน้นๆเลย มาดูว่าเต็นท์ตัวนี้มันจะกันน้ำอยู่ไหม สมคำล่ำลือหรือเปล่า กับฝนภาคใต้ ที่ รุนแรงมากๆ ถ้ามันเอาอยู่ก็ คืนนี้ก็นอนได้ และถ้ามันไม่อยู่ก็ไม่รู้จะนอนไหนคืนนี้ ก็คงต้องนอนนี่แหละ เดี๋ยวให้ดูชมวิวทะเลไปก่อนนะ แป๊บ200 ชิ้น บรรยากาศ ช่ำ ตรงนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าจะถ่าย ทำกาแฟ รู้ไหมได้ยินไหมกล้อง ถ่ายแน่นอนพรุ่งนี้เช้า รอแป๊บนึง มันเรียบร้อยแล้ว โอ้น้ำ จะอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรจะเปียกเลยเดี๋ยวมัน เสด็จน้ำก่อนครับ เอาออกมาก่อน ไหนเอ่ย โอ้โห เปียกยับยับ แต่เหมือนข้างในจะแห้งอยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่ามัน แห้งหรือไม่ หรือมันเป็นบ่อปลา โอ้แห้งเลย ผ่านเลยครับ โดนหยดน้ำนิดหน่อย ถือว่าผ่านเลยแต่ว่า เหมือนจะเปียกนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรผมมีสาดรองอยู่แล้ว ผมใช้สาดรองอีกทีแล้วก็นอนบนถุงนอนอีกทีหนึ่ง อ๋อ ถือว่าแห้งนะ ถือว่าไม่เป็นบ่อปลาก็โอเค ยังอยู่รอดปลอดภัย ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาอีกรอบสวยแน่ แต่ว่าข้างบนนี้ก็ค่อนข้างอยู่นะ ระดับหนึ่งอาจจะไม่ 100% แต่ว่า 90% อยู่ฝน ชัดเจนกลางได้ ไม่ได้ขี้โม้ จะมารอบไหมเนี่ยปิดไว้ก่อนดีกว่าไหม เผื่อว่าฝนตูมลงมา ทะเลไปก่อน ตอนนี้ทะเลสงบ หรือเปล่า <laughs> สงบกว่าเมื่อกี้มาก เมื่อกี้โอ้โห ทั้งลมทั้งฝน ซุปเปอร์กระหน่ำ summer sale เลย คิดว่าจะไม่รอดละ ดู วิว แป๊บนึง ฝนมาแล้วเนี่ย ยังพูดไม่ทันขาดคำ มาอีกแล้ว มาแล้ว โอ้ย ฝนนี่ก็แข็งเหลือเกิน มันจะแตกไหมเนี่ย มันคงไม่แตก แป๊บนึงนะครับ โอ้ เรียบร้อย โอเค ฝนจะมาอีกรอบแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊กนิดหน่อย ซื้อมานี่ใช้คุ้มค่า ตึงๆกันเลย ไม่มีหมุดในหลุด ผมใส่หมุด ทุกอันนะแล้วก็ใส่หมุดเสริมเข้าไปอีก เป็นหมุดเสริมที่เป็นหมุดเหล็กหมุดตอก เข้าไปเสริมอีกรอบเพราะลมมันแรงมาก ถ้าเราไม่เสริมหมุดตอก จริงๆตรงนี้น่าจะเนี่ยมันมี ออกมาได้เป็นหมุดแต่ว่าหมุดผมหมดละ เอาไปตอกเล่นหมดละ ก็ไม่เป็นไร ได้แค่นี้แหละ หมดละ ย้ายมัน ไม่ปลิวไปก็พอละ <laughs> ตรงนี้อาจจะเพียงนิดหนึ่ง ที่มันต้องออกมาอย่างนี้ จะสวยกว่า เอ๊ะมันมีสักสองหมุน หมดไม่เหลือแล้วผมไปตอกเล่นหมดละ <laughs> ตอกผ้าใบด้วยผ้าใบรอง ซื้อผ้าใบรองด้วย เหมือนจะมาอีกรอบแล้วนะฝนมาแล้วลมมาแล้ว ก็ต้องเข้าที่ร่มแล้ว ตกทั้งวันวันนี้ ยังไม่มีใครเลย โอเค พามาชม บรรยากาศตอนเช้านะ เดี๋ยววันนี้จะออก ได้เที่ยวละ <laughs> โอ้ตอนนี้ลม โอ้ แบต ตัดอีกแล้วครับอยู่ๆมันก็หมด กำลัง จะให้ชมบรรยากาศ ยาม เที่ยง ก็เริ่มจะร้อนแล้วเดี๋ยวจะ วันนี้จะพาไป อุทยานแห่งชาติ หลักๆมีอุทยานแห่งชาติที่จะขับมอไซค์ไปให้ถึง แล้วก็ กรมหลวงชุมพร ที่มีเรือจำลองอยู่ ครับก็จะแวะตามหาด เล็กๆน้อยๆไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ ปากน้ำชุมพรก่อน มีศาลด้วย ตรงนี้ วันนี้อากาศ ดีนะครับร้อนดี ท้องฟ้าแจ่มใส อย่างน้อยฝนก็ไม่ตก นะเมื่อวานฝนตก หนักมากนะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายที่ ปากน้ำชุมพรด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วไปก็ฝนตก ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ไปกัน